สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้น้าแวก็จะมาชวนทำเมนูนะคะ ไข่เจียวมาม่าค่ะ เมนูนี้ใครทำก็อร่อยได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ วัตถุดิบที่เราใช้ก็ไข่นะคะน้าแวใช้ไข่3ฟอง บะหมี่เราจะใช้รสอะไรก็ได้ค่ะ แล้วก็ต้นหอม แล้วก็หัวหอมซอยนะคะ แล้วเราจะใส่ผงเครื่องปรุงที่ติดมากับซองมาม่ากันค่ะ อย่างแรกนะคะเพื่อนๆตอกไข่ใส่นะคะ ใส่ไปทั้งหมด3ฟอง แล้วก็เราก็ตีเขาให้เข้ากันก่อนสักพักหนึ่งนะคะ ให้ไข่แตกแล้วก็เราก็เอาเครื่องปรุงของในซองมาม่าเนี่ยนะคะ ใส่ไปทั้งน้ำมันแล้วก็ทั้งตัวเครื่องปรุงเลยนะคะ เราคนให้ ผงปรุงรสเนี่ยละลายเข้ากับไข่ได้ดีแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็มาใส่เส้นบะหมี่กันเลยนะคะ เราใส่เส้นบะหมี่ลงไปก่อนเลยค่ะ เราคนให้บะหมี่เข้ากับไข่แล้ว แล้วเราก็ค่อยตามด้วยหอมซอย แล้วก็ใส่ ต้นหอมซอยลงไปเลยค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันเท่านั้นนะคะ คราวนี้ต้นหอมเนี่ยถ้าเกิด อันนี้ต้นหอมอันนี้น้าแวชอบน้าแวก็ใส่ไปเยอะ ถ้าเกิดใครไม่ชอบกลิ่นของต้นหอมเนี่ยเราไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ เราใส่น้ำมันไป2ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ไม่ต้องเยอะนะคะ บ้านไหนมีกระทะใบเล็กเราก็ใช้ได้ค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดใช้กระทะใบเล็กไข่เจียวเนี่ย มันก็จะเพิ่มความหนาขึ้นมาหน่อย แต่ถ้าเกิดใครใช้กระทะใบใหญ่อย่างบ้านน้าแวนี่นะคะ ไข่เจียวก็ออกมาค่อนข้างบางหน่อยนะคะ เวลากลับก็ต้องระวังกันหน่อยนะคะ ถ้าใครใช้กระทะใบใหญ่อย่างน้าแวนี่ก็ให้ น้าแวแนะนำให้ใช้จานเลยนะคะ คว่ำเอาแล้วก็กลับเขาทีหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราค่อย ทอดเขาอีกด้านหนึ่งนะคะ อันนี้จะง่ายกว่านะคะ เพราะว่ากระทะที่ใช้เนี่ยเป็นกระทะใบใหญ่ แล้วเดี๋ยวเราก็ กดเขาหน่อยๆนะคะ เพื่อที่ว่าให้ด้านล่างเขา สุกเร็วนะคะ กลิ่นหอมมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็มาใส่จานกันเลย แล้วก็เดี๋ยวก็เราก็ มาหั่นพอคำให้ว่าเรากินง่ายขึ้นนะคะ เอาต้นหอมโรยหน้าไข่เจียวแล้วเดี๋ยวเราก็มาตัดพอคำให้ว่ากินได้ง่ายนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็เสร็จลงแล้วค่ะ เมนูเนี้ยอันนี้น่าทานมากแล้วก็ทำได้ไม่ยากเลยที่บ้านใครไทยทำก็อร่อยได้นะคะ ค่ะ ยังไงวันนี้น้าแว้ก็ มาบอกเมนูง่ายๆในช่วงกักตัวนะคะ ค่ะ ยังไงเพื่อนๆลองไปทำทานดูนะคะ วันนี้น้าแว้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ